ถ้าช่วยชาวเขาปลูกพืชที่เป็นประโยชน์บ้าง เขาจะเลิกปลูกยาเสพติดคือฝิ่น ถ้าพวกเราทุกคนไปช่วยเขา ก็เท่ากับช่วยบ้านเมืองให้มีความดี อยู่ดี กินดี และปลอดภัยได้อีกทั่วประเทศ พระราชดำรัสสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานมาเกือบ 50 ปีมาแล้ว เป็นจุดเริ่มต้นของยุทธศาสตร์สำคัญ ที่สามารถพิชิตความรุนแรงของปัญหายาเสพติด ที่เรื้อรังมานานนับร้อยปี ให้หมดไปยังแผ่นดินไทยด้วยสันติวิธี
ผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านงิ้วงาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 1 บริหารงานโดย นางวรรณภาชุ่มกลิ่น วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านงิ้วงาม มุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษา บูรณาการโดยใช้ DLTV รักษาวัฒนธรรมท้องถิ่น มุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นคนดีมีคุณธรรม สุขภาพที่ดี มีความสุข ปลอดสารเสพติด ใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บริหารงานด้วยความโปร่งใส เป็นที่ยอมรับของชุมชน คำขวัญ เด็กนักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม นำวิชาการ โรงเรียนต้นแบบลูกเสือของสพฐ.ข้อมูลนักเรียนมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 83 คน บุคลากรมีจำนวนทั้งสิ้น 12 คน การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในโรงเรียนบ้านงิ้วงาม ประจำปีการศึกษา 2567 ได้มีการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านงิ้วงาม มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ การสร้างภูมิคุ้มกันจากยาเสพติด มีการจัดกิจกรรมโครงงานป้องกันยาเสพติด มีการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยโรงเรียนบ้านงิ้วงาม มีการดำเนินงานทั้งสิ้น 3 ห้องเรียน ได้แก่ ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยในแต่ละห้องมีการแบ่งคณะกรรมการออกเป็น 4 ฝ่าย คือ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียน โรงเรียนบ้านงิ้วงามได้ทำประกาศและมอบรางวัล 5 ครั้งขึ้นไป ห้องเรียนสีขาวดีเด่นประจำทุกเดือน และมีการจัดกิจกรรมร่วมกันระหว่างโรงเรียนและชุมชน จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม กิจกรรมแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อส่งเสริมความตระหนักและความสร้างจิตสำนึกให้นักเรียนไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านงิ้วงามดำเนินงานจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีประสิทธิภาพ มีการจัดทำข้อมูลให้นักเรียนรายบุคคล มีการเยี่ยมบ้าน 100% มีการรับแจ้งเบาะแสจากตู้แดงเสมารักษ์ มีการสำรวจสภาพการใช้ยาเสพติด มีการคัดกรองจำแนกผู้เรียนออกเป็น 5 กลุ่ม คือ กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า และมีแบบรายงานระบบดูแลการติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา คาทาส พบว่านักเรียนภายในโรงเรียนบ้านงิ้วงามเป็นกลุ่มปลอด 100% มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา โรงเรียนบ้านงิ้วงามดำเนินการกำหนดโดยในการบำบัดและส่งต่อให้กับหน่วยงานสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องเพื่อบำบัดรักษาฟื้นฟูผู้ติดยาสารเสพติด มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดภายในสถานศึกษา มีการให้คำปรึกษาและให้เครือข่ายผู้ปกครองดูแลเอาใจใส่นักเรียนมากยิ่งขึ้น และคอยติดตามเป็นระยะ มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านงิ้วงามดำเนินการจัดให้มีตู้เสมารักษ์และเพจ Facebook ของโรงเรียน เพื่อรับเรื่องร้องเรียนปัญหายาเสพติดและอบายมุขรวมทั้งมีเครือข่ายทุกภาคส่วน ในการดำเนินงานการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดและอบายมุขด้านการบริหารจัดการของโรงเรียนบ้านงิ้วงาม มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านงิ้วงามได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3 ระดับได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะกรรมการการทำงานห้องเรียนสีขาว เพื่อกำหนดยุทธศาสตร์นโยบาย มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ มีการจัดสภาพแวดล้อมของโรงเรียนตามจุดต่างๆ โรงเรียนมีการกำกับดูแลติดตามประเมินผล รวมถึงสรุปรายงานต่อต้นสังกัดสถานศึกษา มีการจัดบันทึกให้ความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่ายต่างๆของสถานศึกษา มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU โดยมีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันกับครูผู้สอน โดยแลกเปลี่ยนหลักการดำเนินงานที่ผ่านมาของแต่ละโรงเรียน เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขให้เหมาะสมของโรงเรียนตัวเอง และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักเรียนแกนนำสถานศึกษา มีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลดำเนินการ
ผลงาน Best Practice ชื่อผลงานเสริมทักษะชีวิตเพื่อพิชิตภัยยาเสพติด โดยใช้ KM เห็นการโมเดลวัตถุประสงค์ของการดำเนินงานเพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ความมีระเบียบวินัยให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกัน ในการป้องกันปัญหายาเสพติดสื่อลามกอนาจารและปัจจัยเสี่ยงการติดเกม และการทะเลาะวิวาทในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนมีความรู้และตระหนักถึงภัยของยาเสพติดและอบายมุข สื่อลามกอนาจารและปัจจัยเสี่ยงการติดเกม การทะเลาะวิวาทในโรงเรียนพร้อมทั้งมีทักษะและวิธีการป้องกันและห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข ขั้นตอนการดำเนินงาน การออกแบบนวัตกรรมการพัฒนาสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบ KM N โมเดล มีหลักการและแนวคิดจากการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ซึ่งได้นำทฤษฎีการบริหารเป็นฐานความคิดและนำมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาสีขาวดังนี้ 1. หลักการของวงจรเดมมิง PDCA 2. การบูรณาการการดำเนินบานบูรณ์องค์รวมเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดและอบายมุขแนวคิดในการใช้วงจร PDCA นั้น สามารถนำมาใช้ได้กับทุกกิจกรรม 1. การวางแผน Plan P เป็นส่วนประกอบของวงจรที่มีความสำคัญ จุดเริ่มต้นของงานและเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้การทำงาน 2. การปฏิบัติตามแผน ดู ดี เป็นการลงมือปฏิบัติตามแผนที่กำหนดไว้ในตารางการปฏิบัติงานทั้งนี้สมาชิกกลุ่มต้องมีความเข้าใจถึงความสำคัญ และความจำเป็นในแผนนั้นๆ ความสำเร็จของการนำแผนมาปฏิบัติต้องอาศัยการทำงานด้วยความร่วมมือเป็นอย่างดี 3. การตรวจสอบ เช็ค 4. หมายถึงการตรวจสอบดูว่าเมื่อปฏิบัติงานตามแผนหรือการแก้ปัญหางาน 4. การดำเนินการให้เหมาะสม Action A เป็นการกระทำภายหลังที่กระบวนการ3ขั้นตอนตาม วงจรได้ดำเนินการเสร็จแล้วขั้นตอนนี้เป็นการนำเอาผลจากขั้นการตรวจสอบ 4. มาดำเนินการ ผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านงิ้วงามมีการลงนามบันทึกข้อตกลงสัญญาร่วมมือหรือ MOU เรื่องการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในสถานศึกษาโรงเรียนในเครือข่าย 3 โรงเรียนได้แก่ 1 โรงเรียนบ้านในเมือง 2 โรงเรียนบ้านเหล่าภาษา 3 โรงเรียนวัดพระฟาง โดยมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันของครูผู้สอน โดยแลกเปลี่ยนเรียนรู้หลักดำเนินงานเพื่อปรับปรุงแก้ไขกับโรงเรียนตัวเอง และมีการแลกเปลี่ยน เรียนรู้ระหว่างแกนนำนักเรียนเกี่ยวกับดำเนินงานกิจการโรงเรียนสีขาวทั้ง4ฝ่ายเพื่อร่วมหาแนวทางการแก้ไขปัญหาในห้องเรียนร่วมกันจากการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนบ้านงิ้วงามที่กล่าวไปข้างต้นส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลและมีผลงานดีเด่นได้แก่ ผู้บริหารคณะครูโรงเรียนบ้านงิ้วงามยังคงมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นทั้งคนเก่งคนดีและมีความสุขห่างไกลจากยาเสพติดขอจบการนำเสนอครับ